สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับ เรามีนิสสันครับ Urvan E24 มาชี้เป้านะครับนะก็ใครตามหารุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับนะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะ คนยังให้ความนิยมกันอยู่นะครับนะด้วยรูปทรงที่ค่อนข้างจะคลาสสิกนะแล้วก็ใหญ่อยู่พอสมควรครับนะก็ลองมาดูรายละเอียดคันนี้ครับคันนี้เครื่องยนต์นี่เป็นตัว TD25 นะเป็นตัวดีเซลครับ จดทะเบียนนี่เป็นตู้บรรทุกแล้วนะสายแคมปิ้งหรือว่า พ่อค้าแม่ค้าอยากจะได้ไปบรรทุก ของขายของนี่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้า จะติดเบาะนี่ไม่ได้นะเพราะว่าตู้ป้ายเขียวนี่เขาจะเป็นด้านหลังโล่งนะครับ รถนี่สภาพขับทางไกลได้สบายนะสตาร์ทติดง่ายครับ สุดทุกเกียร์ครับเหยียบสั่งได้นะเจ้าของก็ลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับ ชุดแหลกหลังคานี่มีให้เท่ๆครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับเกียร์เข้าง่ายทุกเกียร์ครับขับทางไกลได้สบายครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีคันนี้ขาดเมื่อเดือนกรกฎาคมครับที่ผ่านมาครับทั้งหมดนี้ เจ้าของตั้งราคาไว้ที่ 49,000 บาทครับ 49,000 บาทครับใครพร้อมก็ลองจัดไปครับนะ แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับลองขับลองเทสดูก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับเพื่อความสบายใจนะครับรถคันนี้อยู่บางแสนนะครับ นะก็ ลองดูแล้วกันครับใครที่เล่นรถเก่าอยากจะได้แบบนี้ไปปั้นต่อไปใช้งานครับก็ลองศึกษาดูนะครับลองเข้าไปในกลุ่ม Urvan E24 ดูนะครับนะเผื่อจะมีรายละเอียดพี่ๆแนะนำเรื่องอะไรด้วยนะครับนะใครเล่นรถเก่านี่ก็ต้อง นะเตรียมงบประมาณไว้เผื่อซ่อมบำรุงกันบ้างนะครับนะไม่ใช่ว่า ตั้งงบไว้พอดีแล้วก็ซื้อนะครับนะเดี๋ยวเวลารถมีปัญหาแล้วจะไม่มีงบนะครับก็ แนะนำกันนะครับนะแนะนำกันก็ช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับนะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับส่วนใครมีรถอยากจะฝากขายก็ทักมาได้ครับทาง ลิงก์ Facebook นะเพจ Garpor Variety ก็ได้นะครับนะผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ